สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่า Excel เนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็น SCADA ได้นะครับ วันนี้จะเสนอวิธีการใช้งานตัวอย่างไฟล์ Excel เพื่อทำหน้าที่เป็น SCADA ครับ ก่อนอื่นนะครับคำว่า SCADA เนี่ยมันจะประกอบด้วยซอฟต์แวร์ สอง ส่วนก็คือส่วนที่เป็น Driver หรือ OPC Server นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกลางติดต่อกับพวก พี แอล ซี Controller ต่างๆนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งก็ก็คือซอฟต์แวร์ SCADA ที่เป็น ตัวอ่านค่านะครับ หรือรับส่งค่า จาก OPC Server มาแสดงผลให้ผู้ใช้เนี่ยได้รู้นะครับ หรือได้ control กลับไปยัง OPC Server เพื่อสั่งการไปยัง Controller ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ SCADA คือ Genesis สามสิบสอง นะครับ Genesis สามสิบสอง เนี่ยก็จะติดต่อกับ OPC Server ซึ่ง OPC Server ตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็นตัวกลาง OPC Server นี่เป็นซอฟต์แวร์นะครับผม จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางเพื่ออ่านข้อมูลจาก พี แอล ซี Controller Power Power Meter หรือหรือ Database นะครับเข้ามาและส่งไปให้ SCADA นำไปแสดงผลนำไป plot graph นำไปทำ alarm นะครับ นอกจากนั้น SCADA ก็ยังสามารถควบคุมค่าเพื่อสั่งการกลับมายัง controller เหล่านี้ได้ด้วย ในวันนี้นะครับ ผมจะแสดงวิธีการใช้ตัวอย่างของ Excel ที่ทำหน้าที่เป็น SCADA ก่อนอื่นเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ scada club dot com ซะก่อนนะครับ scada club dot com จากนั้นเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีเนื้อหาด้านล่างสุดที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง SCADA ด้วย Excel นะครับ ก็จะเป็นการใช้ Excel เป็น SCADA อยู่ในหัวข้อที่ สาม ครับ ตัวอย่างการใช้ Excel เป็น SCADA ด้วย COPC สามสิบสอง นะครับ คลิกเข้าไป การที่จะทำให้ Excel เป็น SCADA ได้นี้นะครับ Excel เนี่ยต้องจะต้องมีตัว อ่านเขียนข้อมูล ไปยัง OPC Server นะครับ ซึ่งปกติใน Excel มันไม่มีนะครับ เพราะนั้นเราจะใช้ ActiveX Control ที่ชื่อว่า COPC สามสิบสอง เนี่ยเป็นตัวกลางนะครับ เป็น plugin ที่ install เข้าไปใน Excel นะครับ ดังนั้น เราก็จะจำเป็นที่ต้องมี Excel นะครับ จะเป็น Excel เวอร์ชันไหนก็ได้ และก็จะต้องดาวน์โหลดตัว COPC สามสิบสอง ActiveX Control ตัวเนี้ยไปติดตั้งไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง COPC สามสิบสอง เนี่ย ตัว demo เนี่ยจะสามารถทำงานได้ สอง ชั่วโมงนะครับในแต่ละครั้ง และไม่ได้จำกัด จำนวน ไอ โอ ที่ต้องใช้ด้วยนะครับ ไม่ได้จำกัดไว้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลด COPC สามสิบสอง จาก SCADA Club ได้เช่นกันนะครับ ใน พื้นที่ด้านฝั่งขวาของเว็บนะครับนะครับ จะมี COPC สามสิบสอง จากนั้นเราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับได้โดยคลิกที่ดาวน์โหลด COPC สามสิบสอง ตรงนี้ แล้วก็ติดตั้งตามปกติเหมือนซอฟต์แวร์ทั่วไปนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ตัวอย่าง Excel ตัวนี้มานะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลดไฟล์มาที่เครื่องของเรา ก็จะได้เป็นไฟล์เนี่ยนะครับ COPC สามสิบสอง Demo ตัวนี้นะครับผม แล้วให้เราคลิกเข้าไปนะครับเพื่อเปิด ในการเปิดครั้งแรกเนี่ย ก็อาจจะมี pop up ถามตรงนี้ว่าให้ enable content ไหม ให้คลิกปุ่ม enable content นะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไขอะไรต่างๆได้นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่แท็บ Developer นะครับ แล้วก็เข้าสู่ Design Mode ถ้าเราไม่ไม่พบแท็บ Developer ตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Option ถ้าเป็น Excel เวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็จะต้องคลิกขวาตรงไอคอนของ Excel นะครับผม ตรงไอคอนของของ Excel มันจะมีไอคอนวงกลมของ Microsoft Office นะครับ แล้วเลือก Option นะครับ แต่ในที่นี้ของเวอร์ชันนี้ก็เลือกไฟล์แล้วก็ Option นะครับ จากนั้นก็เลือกมาที่ Custom Ribbon นะครับ ก็จะพบตัวนะครับ Custom the Ribbon นะครับ Customize the Ribbon เนี่ยให้ใส่เครื่องหมายถูกตรง Developer ตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็คลิกโอเค เราก็จะพบแท็บ Developer ตรงนี้นะครับ ให้เข้าสู่ Design Mode จะพบกับตัว Control ที่ชื่อว่า COPC สามสิบสอง ตัวนี้จะพบเมื่อเราได้ทำการติดตั้ง COPC สามสิบสอง ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ เราต้องติดตั้งตัว COPC สามสิบสอง ซะก่อน ก่อนที่จะใช้ไฟล์ Excel ตัวอย่างไฟล์นี้นะครับ ทีนี้เราคลิกขวาเข้าไป แล้วเลือกตรง COPC Object นะครับ แล้วเลือก Property เราจะเห็นหน้า Property ที่ระบุว่ามี Server Name ตรงนี้ อันนี้เป็นชื่อ Server Name ของ OPC Server นะครับ เพราะฉะนั้นในเครื่องของเราจะต้องมี OPC Server ติดตั้งไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ติดตั้งนะครับ สามารถไปที่ SCADA Club เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปตรงพื้นที่ด้านขวาของเว็บไซต์ จะมี OPC Server ตัวนึงซึ่งใช้ได้กับ Controller และ พี แอล ซี ต่างๆ มากมายในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Iconic OPC Server นะครับผม Iconic OPC ยู เอ ตัวนี้นะครับผมคลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งตามปกตินะครับนะครับ จะมีลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการวิธีการติดตั้งนะครับ Iconic OPC Server โดยละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูวิธีการติดตั้งซะก่อนนะครับ นี้เมื่อเราติดตั้งทั้ง OPC Server เข้าไปแล้วนะครับ และติดตั้ง COPC สามสิบสอง ไปแล้ว เมื่อเปิด Excel ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Developer Tab คลิกขวาตรง COPC Object แล้วเลือก Property ก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือก OPC Server ได้ โดยคลิกปุ่มจุดๆๆข้างช่อง Server Name ตรงนี้นะครับผม คลิกเข้าไป เราก็จะพบตัว Pop up ขึ้นมานะครับ แสดงรายการ OPC Server ที่อยู่ในเครื่องของเราทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราก็เลือกตัว OPC Server ที่เราต้องการนะครับ เช่นตัว Iconic OPC UA Server ที่เราดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ ในแท็บ OPC Tag เนี่ยนะครับ ก็จะให้เราเลือกนะครับ OPC Tag ก็คือสัญญาณที่จะไปอ่านค่าจาก พี แอล ซี มานั่นเองนะครับ วิธีการใช้งาน OPC Server ลองดูในเอกสารของอตัว OPC Server นะครับ ว่าจะติดต่อกับ พี แอล ซี ยี่ห้ออะไร เช่น Omron นะครับ Siemens นะครับ Beckhoff Yokogawa Mitsubishi Allen Bradley อะไรต่างๆ เหล่านี้มีอยู่นะครับ นี่ผมจะใช้แท็กที่เป็นสัญญาณ Simulation ของ OPC Server นะครับ ก็คลิกตัวแรกนะครับ มันก็จะมี OPC Server ให้เราเห็นนะครับ แล้วเราก็แตกกิ่งไปที่กิ่ง Simulation Example กิ่งฟังก์ชันนะครับ ก็เลือกสัญญาณมา เช่น เป็นสัญญาณ Random เป็นสัญญาณ ramp ramp หนึ่งนะครับ ตัวที่สองเป็นสัญญาณ Random ตัวที่สามเป็นสัญญาณ sine เราเลือกได้นะครับ จากพวกนี้นะครับ นี่เป็นสัญญาณ sine โอเค ทีนี้ก็คลิกดูกลับไปที่ OPC Server นะครับ มันจะมี Update Rate Update Rate นี่ก็คือทุกช่วงเวลา หนึ่งพัน millisec ก็คือ หนึ่ง วินาทีเนี่ย จะมีการเอาค่ามาแสดงนะครับ อ่านค่ามานะครับ คลิกโอเคออกไป นี้เราก็เข้าสู่ Runtime นะครับ โดยคลิกปุ่ม Design Mode เนี่ยให้ออกมานะครับ ให้มันไม่เป็นสีส้มนะครับ จากนั้นเราก็คลิก Connect OPC ตัวอย่างนี้ก็จะอ่านค่าจาก OPC Server เอามาพอดเป็นกราฟนะครับ เอามาแสดงเป็นเป็นตัวหน้าปัดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกราฟไซน์อันนี้เป็นกราฟสัญญาณสัญญาณ Random กับสัญญาณ Ramp นะครับผมที่เรา add เข้าไปไว้เมื่อกี้นี้ นอกจากนี้นะครับที่แถบด้านล่างก็จะมีตัวอย่างในชีตอื่นๆอีกนะครับ เช่นในชีตที่ชื่อว่า Chiller นะครับ ก็จะมีกราฟิกนะครับ มีการเอาค่ามาแสดงเป็น process point แล้วก็แสดงเป็น bar graph แบบนี้นะครับ จะเห็นว่า bar graph ตัวนี้จะมีการเคลื่อนไหวตามสัญญาณนะครับ ที่เพิ่มที่เพิ่มขึ้นและก็ลดลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบ fuel fuel cell นะครับผม แล้วก็ตัวอย่างแบบ raw data นะครับ ถ้าท่านผู้มีเกียรติท่านใดอยากจะสร้างตัว SCADA ด้วย Excel ขึ้นมาเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผม ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บของ scada club dot com นะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างตรงหัวข้อใช้ Excel เป็น SCADA เนี่ยนะครับ จะมีไฟล์ PowerPoint นะครับ ตรงนี้นะครับ การสร้าง Excel ให้เป็น SCADA ด้วย COPC สามสิบสอง นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็จะมีเนื้อหาอย่างละเอียดเลยนะครับว่าจะ insert ตัว COPC สามสิบสอง เข้าไปได้ยังไงนะครับ แล้วก็ไปเอาแท็กมาจาก OPC Server ยังไงนะครับ แล้วก็เอามาโชว์เป็น process point ง่ายๆ แบบนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีหัวข้อที่เกี่ยวข้องเช่น การใช้ Excel เป็นชาร์ตนะครับ เป็นเป็น real time chart นั่นเอง เป็นมิเตอร์นะครับ เป็นชาร์ต เป็นมิเตอร์ การสร้างเทรนด์นะครับ real time trend บน Excel นะครับ ก็จะมีวิดีโอแสดงไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ